โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะฮะ ก็อยู่ใน WarZ Server Infestation TheNewZ หรือที่ทุกคนรู้จักกันใน New Z นั่นเองก็เซิร์ฟแท้ใน Steam นะครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ตอนนี้นะครับ New Z มีกล่องใหม่มานะครับ กล่อง skin ใหม่นั่นก็คือกล่อง Medieval นะฮะ ก็เป็นกล่องออกแบบว่าเหมือนพวกไวกิ้งกันทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยฮะ Medieval สองพันยี่สิบเอ็ด SkinBox ก็คือเป็นกล่องใหม่ล่าสัตว์ในตอนนี้ทุกคนก็ราคากล่องละ สองร้อยห้าสิบ จี ซี นะครับผมซึ่งวันเนี้ยผมจะมาทำการเปิดให้ดูซึ่งเหมือนเดิมครับทุกคนเราจะอิงราคาจากเว็บนะแต่อย่างหนึ่งคือผมจะบอกก่อนว่าถ้าใครอยากซื้อกล่องนี้จริงๆอ่ะถ้าแบบเออแบบอยากจะประหยัดที่สุดนะครับผมมีวิธีก็คือไปหาซื้อดอลลาร์นะครับหรือไม่ก็ฟาร์มดอลลาร์ถ้าซื้อก็ซื้อพ่อค้าจะคุ้มและถูกมากนะครับพ่อค้าในกลุ่มก็ลองไป search หาดูกลุ่มคนไทยมีเยอะแยะนะครับไปซื้อมาแล้วก็ไปซื้อในประมูลทุกคนมันมีกล่องขายอยู่ลองไปหาดูเอาทุกคนนะครับกล่องใหม่อ่ะลองไปก็พิมพ์หาดูแล้วกันบอกเลยว่าซื้อเองเนี่ยมันจะตกอยู่กล่องละประมาณเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมผมลองเลื่อนหาดิมันจะเลื่อนหาเจ๊ปะวะ เอาง่ายๆคือมันจะคุ้มกว่าทุกคนนี่ครับราคากล่องมันก็ตกอยู่ประมาณเนี่ยล้านเจ็ดก็ตีไปประมาณสองล้านทุกคนซึ่งมันจะคุ้มกว่านะครับเพราะว่าถ้าคุ้มกว่าเติมเองเอาง่ายๆนะครับถ้าใครอยากจะแบบประหยัดนั้นที่ผมชี้แนวทางให้ทุกคนก็ตามนี้ทุกคนพอแล้ววันนี้ผมจะมาเปิดกล่องให้ดูซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมมีประมาณห้าสิบกล่องซึ่งห้าสิบกล่องราคาเติมผมคำนวณแล้วนะครับก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ใช่ไหมทุกคน หนึ่งหมื่นสองพัน กว่า จี ซี ถ้าเติมเป็นเงินก็ประมาณ เอ่อสามสิบกว่าดอลนะครับหรือราคาก็คือพันกว่าบาททุกคนแต่ถ้าเติมช่วง จี ซี คูณสองอย่างตอนเนี้ยราคาก็จะลดลงเหลือประมาณห้าร้อยบาททุกคนก็ตามนะครับผมใครจะเลือกซื้อตอนไหนก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ก็ จี ซี คูณสองไงก็ถือว่าคุ้มอยู่ทุกคนโอเคเดี๋ยวผมไปทำการเปิดเลยแล้วก็ยังคงอิงจากราคานี่ครับผม New Z Skin เหมือนเดิมนะ New Z Wiki นะครับผมแต่อย่างที่บอกไปคือมีคนดูคอมเมนต์บอกว่าราคากล่องพวกเนี้ยไอของพวกเนี้ยมันไม่ได้ตรงใช่ไหมครับใช่ครับผมรู้ว่าราคาไม่ตรงแต่ก็คือผมจะยึดราคาพวกนี้เป็นหลักนะเพราะว่าให้มันดูแบบ ดูง่ายๆทุกคนนะฮะแต่ตอนนี้คือราคามันยังไม่ขึ้นมานะทุกคนแต่ผมคิดว่าความแรงเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมเปิดเป็นกลับไปหน้าแรกหน้าแรกก่อน ความราคาของมันเนี่ยก็แบบส่วนมากอ่ะของที่มันมีราคาเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ไอ้พวกแบบ จะเป็นนะที่จะเป็นนะก็เป็นพวกนี่ครับพวก ชุดเกราะเนี่ยทุกคนนะครับก็เอาง่ายๆตอนนี้คือราคามันยังไม่ขึ้นนะครับสำหรับ skin ใหม่ก็ถือว่ามาลองเปิดดูดีกว่าว่าผมจะได้อะไรบ้างสำหรับผมนะที่ผมคิดว่าแรจากประสบการณ์ที่เคยเปิดมาก็น่าจะเป็นพวก snipe ทุกคนนะ snipe พวกเนี้ยแพงแล้วก็ ขวานนี่ไม่น่าแพง karambit อาจจะแพงอยู่นะฮะแล้วก็หมวกเนี้ยแพงเรามักจะเป็นหมวกนี้นะครับผมแล้วก็หมวกนี้ยิ่งแพงเลยแล้วก็อันนี้ก็แพงนะครับที่เหลือก็จะเป็นอะไรที่แพงอีกของที่คุณใช้บ่อยๆสกานี่ ผมไม่มั่นใจว่าจะแพงหรือเปล่านะครับแต่ เอ็ม สี่ ไม่น่าแพงทุกคนก็ตามนี้ทุกคนมาเรามาเปิดดูกันแล้วกันนะฮะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ราคายังไม่มีตายตัวทุกคนก็กล่องเพิ่งมาใหม่ทุกคนนะครับไปฮะทุกคนลุยกล่องละสองล้านนะครับผมถ้าซื้อถ้าซื้อผ่านดอลลาร์นะครับทุกคนจัดไปฮะ เออผมลืมบอกปกติเนี่ยผมจะเปิดแต่ในเว็บนะครับผมไม่ค่อยได้เปิดแบบนี้ให้คนดูไม่ใช่ดิ <laughs> ไม่ใช่เว็บปกติผมจะเข้าไปเปิดแต่ในเซิร์ฟนะครับผมไม่ค่อยได้เปิดแบบนี้ให้คนดูเดี๋ยวผมลองดูก่อนเผื่อดวงจะดีนะครับโอ้โหเกือบได้หมวกอันนี้แล้วทุกคนผมพูดผิดนะเออหมวกนี้กากอันนี้ไม่ใช่เคไนท์อันนี้อันนี้หมวกหมวกไม่ค่อยแพงแต่เคไนท์แพงกับหมวกนี้ทุกคนสองอันนี้แพงนะครับผมดูผิดสองอันนี้แพงโมโตเคไนท์นะครับ อันนี้ก็น่าจะเกลือนะผมเป็นสไนสกาสามสิบเมตรทุกคนไปต่อครับ <laughs> นี่ผมจะลองเปิดดูเฉยนะผมไม่ได้เปิดจนจบคลิปนะเพราะมันนานไปเพราะว่าผมแบบว่าเออปกติผมเปิดแต่แบบเปิดสดๆรัวๆคือคนมันจะดวงดีก็ดวงอ่ะนี่ครับเคไนท์มาถึงแม้มันจะไม่ใช่สีแดงแต่ราคามันแพงแน่นอนครับเพราะว่าเป็นของใช้บ่อยนะครับของที่แบบว่าคนใช้บ่อยเนี่ยราคามันจะแพงทุกคนจริงๆนะครับไอ้พวกเกรดตรงเนี้ยไม่ต้องมาสนใจมันหรอกครับทุกคนผมบอกเลยจริงๆ ได้สกานะทุกคนสกานี่ก็ราคาน่าจะไม่ถูกไม่แพงผมว่าราคาน่าจะกลางๆนะครับผมทุกคนไปกันต่อขออีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับถ้ายังไม่มีของสีแบบดีๆแบบออกมากรอบแดงกรอบทองก็ได้อะถ้ายังไม่มีกรอบแดงหรือกรอบทองมาเนี่ยผมจะไปเปิดแบบทีเดียวเร็วๆเลยนะครับเพราะว่าเออแบบไม่ทันใจวัยรุ่นอ่ะเออคือสุดท้ายกูเปิดช้ากูก็เกลือเหมือนเดิมใช่ไหมพอแล้วกูขอเปิดเร็วๆดีกว่าแบบเออให้มันเกลือทีเดียวไปเลยอะใช่ไหมเออทุกคนอะโธ่ ลีลาเกินนะนะครับ แต่ที่ผมลองคือแบบไม่แน่ไม่เคยปกติไม่เคยเลยนะครับไม่เคยเปิดแบบนี้เลยนะครับ เลยจะมาลองดูสักหน่อยเพราะมันเปิดแบบนี้มันเหมือนแบบว่า ซี จี โอ ทุกคนได้อารมณ์เหมือน ซี จี โอ นะครับเปิดหน้านี้เลย ดีจริงๆเฮียไม่ออกเลยครับพี่น้องครับโอ้โหเกินไปหรือเปล่า โอ้โหโมโต โมโตไม่ออกมาให้ทุกคนนะครับ นิดเดียว โอ้โหกระเป๋ามีอันนี้ก็ไม่รู้ว่าราคาน่าจะไม่แพงทุกคนกระเป๋าเมื่อกี้ถูกนะครับ โอ้โหนี่เกาะกากนะผมก็ ไอ บี เอ นะครับผม โอ้ผมว่าไม่ทันใจว่ะทุกคนเนี่ยเปิดช้าเปิดเร็วคือก็เกินเหมือนเดิมแล้วคือเดี๋ยวผมเข้าอะอะโอ้โหเอ้ย กำลังจะพูดเลยว่ามันจะมาให้ผมแม่งไม่มาทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปเปิดในนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนว่าเดี๋ยวนะว่าแบบดวงมันจะดีหรือเปล่าคือแบบเปิดช้ามันก็เกลือขอเปิดเร็วๆเลยแล้วกันเออมาเย็ดแม่เออคือแบบนานเกินนะนะครับ นานก็ยังเกลือนะครับทุกคน อย่าลืมนะครับใครอยากเล่น นิวซี อันนี้ก็โหลดเล่นได้ฟรีใน Steam เลยนะครับทุกคนเกมฟรีนะครับผมทุกคน ไม่ต้องเติมอยู่ได้แน่นอนเพราะว่าเปิดมานานหลายโอ้โหหลายปีแล้วเนี่ยโคตรนาน นิวซี เซิร์ฟเนี่ยนะครับเปิดมานานมากเผื่อตอนนี้นับเวลานี่คือนานกว่าเซิร์ฟแท้ Infestation Thailand แต่ก่อนอีกนะครับทุกคนมาเอาแม่งแน่ทุกคนเปิดเลยดีกว่าทุกคนตอนนี้เหลืออยู่เออลืมกดครั้งไอ้ที่หาย ผมผมขอตั้งค่าก่อนปุ่มปุ่มมัน reset ปุ่มทุกครั้งเวลาเข้าเกมไหมทุกคนผมก็ต้องตั้งค่าปุ่มใหม่ โอเค มา เมื่อกี้ผมเปิดไปกี่กล่องผมไม่นับเลยนะครับทุกคน น่าจะประมาณสิบกว่ากล่อง โอ้โห ใครมา drop พี่ <laughs> ใครมา drop ขยะเนี่ยไอ้สัตว์ มา เอามั่งแน่ทุกคน เหลือสามสิบเก้ากล่อง ผมเปิดไปสิบเอ็ดกล่องนะครับทุกคน ลืมลืมโทษที พอดีเล่นซับเสร็จเยอะไปหน่อย <laughs> โทษทีโทษที เฮียเกินไปอะ มาทุกคน ลุยครับทุกคนจังหวะนี้ ไป โอ้โห เปิดแท็บเปิดเร็วไว้นะครับ อย่างนั้นก็รู้ผลเร็วไม่ต้องลุ้นเยอะนะครับ ลุ้นไปก็เกลือชิบหาย เอาดิ มา เอาดิ มา เอาดิ มา โอ้ เฮ้ย จะเกลือก็เกลือให้มีขอบเขตหน่อยดีว่า คือ drop พวกเฮียนี่มาคือกะไม่ให้ได้ขายได้เงินเลยนะ คือแบบ เกลือ คือแบบ มันเกลือเลยไอ้พวกนี้คือมันมันเกลือจัดๆเลยทุกคน มันแบบ อันนี้อาจจะมีราคานิดนึงแบบไม่ไม่ไม่เมียคือแบบแบบกลางๆไม่เกลือเกินไปเกลือน้อย แต่พวกเนี้ย เกลือเยอะนะครับ เกลือแบบเค็มเลยอะเออ เฮ้ยสไนมาสไนมา อันนี้แพง อันนี้แพงหรือเปล่าวะไม่ มันไม่ใช่พีหกอันนี้อาจจะไม่แพงทุกคน เพราะว่าในกรอบของกล่องอ่ะ มันขึ้นเป็นสีเหลืองแต่ไซเนี้ย ถ้าจะไม่ผิดมันจะหายากกับพวก S พี หกหก หรือ อาร์ เก้าสาม แล้วก็ราคาก็อาจจะกลางๆผมคิดว่าไม่ถึงกับแพงมากนะ เพราะว่า มันเป็นไซส์ที่ drop ยากนะครับ คือฟาร์มหายาก ถ้าอย่างที่บอกไปของหาง่ายๆอย่างพวกเนี้ยมันจะมีราคานะทุกคน ถ้ายิ่งเป็นสไน เอส พี หกหก หรือ อาร์ เก้าสาม อย่างซีรีส์เนี้ยเป็น อาร์ เก้าสาม นะครับ ก็จะเป็นราคาแพงผมว่าเนี่ยแพงนะครับ ส่วนอันนี้อาจจะ แพงน้อยกว่า เออใช้ว่าแพงน้อยกว่าดีกว่าเออเหมือนกลางๆด้วยอยู่ในกลางๆด้วยนะครับ แค่มันเป็นกรอบทองไม่ให้เราดูตกใจนะครับ อย่างนั้นก็ตอนนี้คือของที่น่าจะดูดีสุดตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ที่น่าจะดูดีดูดีสุดในตอนนี้นะครับ เออชิบหาย แม่งแต่ดูดีก็จริงครับ แต่แต่ไม่ดูดีกว่านะครับ มาไอ้เหี้ยเกินไปอ่ะ คือมันทำมันเกินไปอ่ะทุกคนคือแบบเออแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะนะครับ โอ้โห มายี่สิบกล่องสุดท้ายนะครับ ทุกคน แล้วถ้าผมถ้าผมแบบจะไปลองดูราคาตลาดนี้ว่าคนเขาตั้งราคาเท่าไหร่เพราะไม่แน่ บางอันเนี่ยราคามันจะ อาจจะไม่เป็นอย่างที่ผมคิดไงทุกคน เออเพราะเดี๋ยวผมไปดูก่อนเพราะว่าต้องมีคนขายในตลาดอยู่แล้วผมว่าเชื่อผมดิ นะครับ มากล่องสุดท้ายและท้ายสุดทุกคนไปฮะ เอาจากล่างขึ้นบนมั่ง เออเฮียเกินอีกแล้ว นั่นแหละ <laughs> เอ็ม พี ห้า เฮ้ยแต่ เอ็ม พี ห้า นี่ถ้าใครเป็นสาย Battle Royale เนี่ยผมว่าน่าจะคุ้มค่าเพราะว่ามันเจอบ่อยของเกลือราคาถูกด้วยเอาไปใช้เท่ๆนะครับ แล้วก็ก่อนนี้ด้วยอันนี้ก็เจอบ่อยดิใน <laughs> Battle Royale สกาก็เจอบ่อยนะครับ สาย Battle Royale อาจจะถูกใจนะเพราะว่าของพวกนี้มันถูกอย่าง เอส เอ็ม ซี ซีมิอีกอันนึงนะครับแต่เป็นสายที่เล่น war เนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจเพราะว่าเขาไม่ค่อยใช้พวกนี้ war หรอกใช่ปะล่ะใช้แต่พวกของดีๆนะครับแต่เรามาสาย Battle Royale ไงโถ่เฮีย ถามจริง กูถามจริงเนี่ยกูขอแค่แต่อ่ะตอนนี้ขอแค่แค่สามชิ้นนี้ออกพอเนี่ยหัวโมโตเกาะ heavy แล้วก็ อาร์ เก้าสาม สามอันเนี้ย drop ให้กูที หรือไม่ถ้าให้แบบดีๆก็ขอเคไนท์กับคอนตังกีล่ามาสักอันสองอันก็ยังดีนะครับ แม่งเอ้ย แล้วมันจะมี heavy สองแบบนะครับ heavy champion ที่แบบว่ามันจะมีเอฟเฟกต์เยอะกว่าปกติทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยถ้าอันเนี้ยผมว่าแพงสุดไอ้ที่นี่แพงสุดนะครับ เราพอทนายเลย อืม ขอ heavy ได้เฮียได้เฮฟเฮียเนี่ย ไอ บี เอ โอ้ โอ้โห กล่องสุดท้าย อืมไอ้สัตว์ ด้วยงี้ กูถามจริง โอ้โห คือไม่มีเอาไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนี้ไอ้ยิว ผมเปิดกล่องนิวซีมาแล้วไม่เคยได้เกาะ heavy ไม่เคยได้หมวกกันน็อกนะ heavy ธรรมดาก็ไม่เคยได้เลยก็พูดตรง แต่สนายยังเคยพอได้บ้าง อาร์ เก้าสอง อาร์ เก้าสาม เอส พี หก แต่ไอ้ที่นั้นไม่เคยได้เลยผมงงมากทุกคน ท้อไหวเฮียแม่งเอ้ยเซ็งทุกคน ไปลองไปดูราคาประมูลนะครับว่าคนเขาขายอะไรราคาเท่าไหร่บ้างเผื่อจะมีนะครับ Medieval เดี๋ยวลองไป search ดูนะครับ กูละท้อว่ะเออแต่ก็ดีนะที่เปิดเร็วครับเพราะว่าถ้าเปิดช้าเนี่ยเสียเวลาเยอะไม่พอกูต้องมานั่งหัวร้อนอีกอันนี้คือเปิดเร็วก็เออรู้ผลเร็วอะไรเร็วเย็ดแม่ เฮียพูดแล้วขึ้นว่ะ ใจมันสั่นๆไม่รู้คนดูเคยเป็นหรือเปล่าคือแบบใจมันสั่นไหนเฮีย โอ้ย ไปนึงนะ skin อยู่ไหน skin skin พอดีผมไม่ค่อยช้ำเรื่องตลาดเท่าไหร่นะครับปกติดูแค่พวกกล่องพวกอันนี้แต่ไม่เคยดูที่ขาย skin skin อ่ะตรงนี้คือ skin นะครับผมดูก่อนนะอ่า มันมีให้ search ปะวะ refresh ไม่มี research หรอวะ แป๊บนึงนะฮะทุกคน My offer ไม่มีนะครับก็ก็ต้องเลื่อนหาดูเอาใช่ไหมไหนลองดูราคาที่ skin ใหม่อ่ะมันมันมีอันไหนแพงสุดเดี๋ยวจะลองดูที่ทุกคนเลื่อนไปดูเรื่อยนะครับ เรียงราคาอ่ะผมเรียงราคาเลยอ่ะ ตั้งเรียงราคาเลยครับเผื่อจะมีว่าเออซีรีส์อะไรติด top บ้างนะครับโอ้โห พวกของแพงๆก็เป็นพวก พวกดีอันนี้ตั้งกวนตีนที่สองร้อยคิวเนี่ยตั้งกวนตีน เอ้ย มาดูครับว่าจะมี Medieval นะครับมาเมื่อไหร่นะครับ skin Medieval นะฮะเพิ่งมาปล่อยใหม่ แชมเปี้ยน Medieval เนี่ยครับทุกคนมาแล้วครับทุกคนของที่มันราคาแพงครับผมเป็นที่ผมบอกเลยคือ Heavy Champion นะครับผมสองร้อยหกสิบห้าล้านแต่แต่กูไม่ได้ครับกูไม่ได้เย็ดแม่จบจบนะกูไม่ได้จะดีใจทำไมเนี่ยเฮ้อดีใจที่ว่าราคาแพงแต่คือกูเปิดไปได้ไงกูจะดีใจทำไมอ่ะเฮีย ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับผมเป็น Heavy ธรรมดาก็เก้าสิบกว่าล้านนะครับทุกคน ต่อมามีจะเป็นอะไรอีก Medieval โอ้โห มีอีกไหมมีอีกไหมมีคนไหมเธอ Medieval ไม่เห็นเลยนะครับทุกคนถ้าผมเผลอเลื่อนผ่านก็บอกผมเลยแล้วกันแต่เท่าที่ผมรู้ด้วยสายตาเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยตั้งแต่ Heavy ผ่านไปยังไม่มีอะไรโผล่มาเลยครับทุกคนโอ้โหราคามันเกลือจัดเลยทุกคน แต่ว่าสีสำหรับผมซีรีส์นี้มันก็สำหรับผมนะพูดตรงๆก็คือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่ามัน สีไม่ค่อยสดอะเออแต่ในวงการตลาดคนก็อาจจะไม่ชอบอาจจะชอบไม่เหมือนไม่เหมือนกันทุกคนเนี่ยฮะ Custom Gorilla ยี่สิบกว่า M ไอ้สามอันที่กูเจอเนี่ยกูไม่ได้สักอันไอ้เหี้ยลองจะดูที่ว่าอันที่ผมได้มาเนี่ยมันมีราคาเท่าไหร่ไหม อันนี้ Heavy ธรรมดากูก็ไม่ได้นะครับ Medieval ผมอยากเห็นว่าเนี่ยอันนี้ที่ผมได้มาสิบแปดล้านนะครับผมโอเคอย่างนั้นก็เออได้กระบอกละสิบแปดล้านมาอันนึงแต่ก็ถ้าถามว่าคุ้มไหมก็ไม่น่าจะคุ้มเท่าไหร่ทุกคนถ้านับเป็นกล่องนะราคากล่องละสองล้านอะตีไปตีไปสอง สองล้านนะครับทุกคนมาล้านเจ็ดอะเพราะตอนแรกก่อนที่ผมทำคลิปเนี่ยผมดูราคามันสองล้านแล้วผมไปอาบน้ำมาไม่กลับมาเหลือล้านเจ็ด สองล้านอะคูณห้าสิบ หนึ่งร้อยล้านอะร้อยล้าน M มาทุนกูอะคือไม่ได้เฮียเลยเลยทุกคนนะครับยังไงก็สำหรับคลิปนี้คงขอจากวันนี้คือเปิดไว้เป็นอุทาหรณ์อุทาหรณ์ใครจะเปิดกล่องก็แนะนำนะถ้าอยากได้จริงๆลงทุนเถอะไปหาซื้อเอาแต่ถ้าเปิดแล้วได้ของแพงๆพวกสองร้อยล้านมาเนี่ยมันก็คุ้มไหมทุกคนมันจะคุ้มมากทุกคนแต่ก็ถ้าอยากได้ชัวร์ได้จริงมีของเล่นก็นะครับ ไปหาซื้อซะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็คงขอจากไปวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับ